안녕하세요 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namwa Thapanee Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์ชื่อดังในเว็บตูนนะคะ นั่นก็คือ True Beauty นะคะ หรือความลับนางฟ้านั่นเองนะ โดยที่เราเนี่ยจะ Make up นะคะ หรือแต่งหน้าตามตัวละครนั้นๆนะคะ อย่างน้ำว้าเนี่ยเราก็จะแต่งหน้าเป็นจูกยองนะคะ อิมจูกยองนั่นเองนางเอกของเราและที่สำคัญนะคะ เรามีซูโฮและซอจุนอยู่ด้วยนะ ใครเนี่ยที่ดูละครเรื่อง True Beauty นะคะไม่ว่าจะเป็นทีมซอจุนนะคะแล้วก็ทีมซูโฮนะคะ ทีมใครกันบ้างเอ่ยสำหรับน้ำว้านะคะ ทีมซอจุนค่ะ <laughs> ทีมพระรองตลอดกาลนะคะตอนนี้นะคะว้าก็อยู่ในลุคของอิมจูกยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะแต่งหน้าให้ดูตามทีละขั้นตอนนะคะ กว่าจะได้ลุคแบบนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างต้องใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะท้ายคลิปเรามีหนุ่มๆซูโฮและซอจุนมาเป็นแขกรับเชิญสำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีการ Make up เป็นอิมจูกยองกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่หน้าสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อิมจุกยองของเราเนี่ยหน้าสดก็คือไม่มีคิ้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวาเนี่ยก็คือตรงตาม character อิมจุกยองจริง ๆ เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะมาบำรุงหน้าด้วยสกินแคร์ของเราก่อนนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีอยู่นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ โดยที่รองพื้นนะ น้ำว้าจะใช้ตัวนี้นะคะ Clinique Even นะคะ Better Glow นะคะ ตัวนี้นะลงก่อนนะ เพราะความว่าความ glow นะคะ ความแบบเกาหลีเนาะเกาหลีเขาจะแบบเน้นงานผิว เน้นแบบงาน glow glow เนาะดูไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เน้นงานผิวแบบไม่เน้นหนานะคะ เห็นไหมรองพื้นเวลาเราเกลี่ยแล้วเนี่ยจะบอกว่าเนื้อมันลื่นลื่น ลื่นมากเลยนะคะ เวลาเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ หรือถ้าใครสะดวกที่จะเป็นมือก็ได้เหมือนกันเนาะก็เกลี่ยไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ เห็นไหมว่าเวลาเราเกลี่ยแล้วเนี่ยมันจะให้ความฉ่ำของผิวนะคะ ให้ความ glow ของผิวมากขึ้นนะ นี่เห็นไหมคะ ข้างนี้คือข้างที่แบบลงแล้วเนาะส่วนข้างนี้ก็คือยังไม่ลงเห็นไหมว่า มันต่างกันมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงให้หมดเลยเนาะต่อไปนะคะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะคอนซีลเลอร์นะคะน้ำว้าใช้ของ Maybelline นะคะ นี่ยังไม่ได้แกะป้ายออกเลย Maybelline เนาะลงใต้ตานะคะที่มันคล้ำๆนะคะ ใต้ตาเนาะลงไปเลย แล้วก็ลงที่แบบเราต้องการจะปกปิดนะคะ ตรงไหนก็ได้เนาะที่เราแบบอยากปกปิดนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้ทุกคน เห็นไหมว่าใต้ตาเราจะแบบสว่างขึ้นเนาะ หลังจากลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผิวประมาณนี้เนาะ ก็จะรู้สึกว่าหน้ามันสว่างขึ้นนะคะ ต่อไปก็เราจะมาลงแป้งกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ บอกเลยไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าลงเยอะเนี่ยมันจะหนาไปนะ แป้งนะคะ วันนี้วาเลือกใช้เป็นแป้งพับของโชนะคะ ของโชเนยโชติกานะคะ เป็นแป้งพับที่เนื้อผสมรองพื้นเนาะ เราจะใช้แปรงนะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าเนาะ เพื่อมันจะไม่ได้หนักหน้าจนเกินไปนะคะ ใช้แปรงเกลี่ยเพราะเกิดว่าเราใช้พับเกลี่ยเนี่ยมันจะแน่นหรือว่ามันจะหนาเกินไปนะคะ ก็ใช้แปรงดีกว่าทำให้แบบโชว์ผิวว่าวันนี้งานเกาหลีเราเน้นงานผิวมากกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยคุณอิมจุกยองของเขาเนี่ยเขาจะปัดแก้มสีชมพูนะสีชมพูละเลื่อนละเลื่อนนิดนึงนะคะ ไม่เชิงว่าออกพีชไปนิดนึงนะคะ อาจจะออกชมพูพีชแต่ว่าไม่ได้เชิงพีชส้มนะคะ ก็ว่าก็จะใช้ brush on นะคะของ On My Brush นะคะ ตัวนี้นะ สีชัดนะว่าชอบมากเลย เวลาปัดเราก็ปัดนะ เวลาปัดเราปัดตรงแก้มลงมาอย่างนี้นะคะ ก็ปัดไปเลยค่ะ เบาๆค่ะเบาๆ เห็นไหมสีมันก็จะออกแนวชมพูชมพู แต่เราแบบเราไม่เน้นการปัดเยอะนะคะ อ่อนๆเนาะอ่ะปัดไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมว่าสีเขาเนี่ยจะสวยมากเลยนะ เราจะมาลงกรอบหน้ากันนิดนึงนะคะ กรอบหน้าของอิมจุกยองเนี่ยเขาจะชัดมากๆเนาะเนี่ยจะลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้เนาะแต่เราไม่ต้องลงชัดมากขนาดนั้นก็ได้นะคะ เอาแบบเบาๆ แบบแต่งใสๆ everyday look อะไรอย่างเงี้ย everyday look ของอิมจุกยองของเขานะคะ ก็จะลงกรอบหน้าเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีมิติเนาะโดยที่คิ้วของเราเนี่ยจะเป็นคิ้วสไตล์เกาหลีนะคะ คือแบบตรงแบบตรงนะคะ แล้วใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ อันนี้วาจะใช้ของเหมยลินดานะคะ เวลาเราเขียนคิ้วแบบสไตล์เกาหลีนะคะ ให้เราเขียนแบบตรงนะคะ ลากให้มันเป็นกรอบคิ้วก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ให้เราลากเป็นกรอบคิ้วอย่างนี้ก่อนเนาะ เวลาเราเขียนแล้วเราก็จะได้ละเลง นี่นะคะก็จะคือการเขียนกรอบคิ้วนะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาละเลงข้างในกันนะคะ <laughs> ละเลง เราจะไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วละเลงนะ เราจะใช้ตัวเจ้าอายแชโดว์หรือว่าที่เราไล้กรอบก็ได้ ที่ไล้กรอบหน้าหรือว่าอายแชโดว์สีน้ำตาลเนี่ยเขียนละเลงตรงคิ้วนะคะ ก็จะละเลงแบบนี้เลย เนี่ย ละเลงข้างในนะคะ เป็นสีอ่อนๆนะคะ เกาหลีเขาไม่เน้นคิ้วเข้มเนาะ หลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะมาลงตากันดีกว่านะคะ โดยอิมจุกยองของเขาเนี่ยเขาจะลงตาสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมี cocoa brown นะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาล ก็พูดง่ายๆคือน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะที่รู้มานะคะ ก่อนแรกนะคะ palette ที่น้ำว้าจะใช้มีอยู่2 palette นะคะ นั่นก็คือ ADBO นะคะ แล้วก็ของ Tarte นะคะ สีน้ำตาลนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มจะเป็นอันนี้นะคะ cocoa brown นะคะว่าจะใช้เลือกสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ลงที่เปลือกตาตรงนี้ก่อนนะคะ ลงชัดไปเลยเปลือกตาลงอย่างนี้นะคะ มันจะได้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างเนาะจากนั้นนะคะให้เราลงสีทองตรงนี้นะคะ ที่หัวตาของเราเนาะตรงนี้เลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ที่หัวตาเห็นไหมมันจะให้มีมิติความสว่างมากขึ้นนะคะ ลงทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ หรือตัวนี้นั่นเองนะคะ จุ่มลงไปแล้วก็ลงที่ตรงกลางตานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็คัดเบ้าค่ะ แล้วตาก็จะได้มิติความลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เรามาเขียนที่ขอบตาล่างกันดีกว่า ขอบตาล่างนะวาก็จะใช้สีน้ำตาลเหมือนกัน เพราะอิมจุกยองส่วนใหญ่เขาจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลตัวนี้เหมือนกันนะคะ ลงที่เปลือกตาประมาณนี้นะคะ ลงทั้งสองข้างเลยนะคะ เนี่ยลงแล้วก็ขัด จนไปถึงหัวตานะคะ พอลงขอบตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ ลงที่หางตาด้านล่างนะคะ ปาดยาวลงไปให้ถึงหางตาสุดๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ถ้าลงตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะตานะคะต่อไปเพื่อมันการไม่ให้เข้มจนเกินไปนะคะ เราก็จะลงสีชมพูตรงนี้นะคะของอิมจุกยองเนี่ยเขาจะมีสีชมพูตรงนี้นะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงขอบตาตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อความที่แบบหน้าเราจะได้ไม่ดุจนเกินไปนะคะ โดยสีชมพูนะคะว่าจะใช้เป็นตัวของตัวนี้นะคะ ชมพูออกส้มๆนะคะ ไล่ลงมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ จนถึงหัวตานะคะ ไล่ลงมาเลยค่ะ จนถึงหัวตานะคะแบบนี้ ไล่สีชมพูทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้อีกทีว่าอิมจุกยองเนี่ยเขาจะมีสีใสๆตรงนี้เห็นไหมสีขาวๆอยู่ตรงขอบตานะคะ เพิ่มความวิงวิงนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวเนาะเขียนใต้ขอบตาให้มันเป็นวิงวิงเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีตรงวิ่งวิ่งใต้ตาสีขาวๆตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอาอายไลเนอร์นะคะ เป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะ เขียนตรงนี้นะคะ ตรงใต้ตาจนไปถึงตรงนี้เลยค่ะ เปิดหัวตานิดนึงนะคะ นี่ก็จะได้แนวนี้นะคะสำหรับตาของเรานั่นเองเนาะต่อไปนะคะเราก็จะลงตัวไฮไลท์นะคะของ S p r o D E นะคะ ตัวนี้เนาะมันจะเป็นเนื้อครีมนะคะ สังเกตมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะบีบใส่มือนิดนึงแล้วก็ขยี้ขยี้ที่นิ้วนะคะแล้วก็ไล่ตรงจมูกค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะเพิ่มความเงาตรงจมูกนั่นเองเนาะแล้วก็วาดตานิดนึงนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะโดยสังเกตว่าคุณอิมจุกยองของเราเนี่ยดัดทั้งขนตาล่างแล้วก็ขนตาบนด้วยนะคะ แต่ด้วยเหตุที่เรานะคะ ไม่มีขนตาล่างเลยนะคะ เราจะดัดขนตาบนอย่างเดียวนะคะ เบาๆนะ ดัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ของ Maybelline New York นะคะ ในการปัดขนตานะคะ ปัดนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ เบาๆให้แบบมันรู้สึกว่ามันมีขนตานิดนึง ต่อไปนะคะเรามาถึงทาปากนะ เวลาเราทาปากสไตล์เกาหลีเนี่ยเขาจะทาสีชมพูใช่ไหมแล้วก็บางทีก็สีแดงปากสีไม่แดงไม่ใช่เกาหลีนะคะ เราก็จะมา ทาปากนะคะ โดยลิปที่จะใช้ก็จะเป็นของ Dior Route นะคะ จะเป็นสีชมพูเบอร์ 567 นะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะ ก่อนอื่นเราให้ลงทั่วปากไปก่อนนะคะ ทั่วปากลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ลิปสีนี้นะคะ เราก็จะ blend นะคะ blend ก็คือการใช้ มือนะคะเกลี่ยไปนะคะ หลังจากที่เราทาปากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ว้าจะใช้ของอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ lip tint นะคะ เป็นสีแดงที่เอาไว้เขียนข้างในเพื่อเพิ่มมิติให้กับปากเรา โดย lip tint นะคะว้าจะใช้ของ Ink Tint Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นบำรุงด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความบำรุงทำให้ริมฝีปากเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็ทาลิปนะคะ ลงไปตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงริมฝีปากล่างนะคะ แล้วก็ริมฝีปากบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ blend ค่ะ blend อย่างนี้นะคะ แล้วก็เมมปากนะคะอ่ะเราก็จะได้สีชมพูข้างนอกนะคะ แล้วก็สีแดงข้างใน อย่างอิมจูกยองเขาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเห็นไหมคะ สีชมพูข้างนอกอ่อนๆ แล้วก็ข้างในก็จะ blend ลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแต่งหน้าแบบอิมจูกยองนะคะ ก็จะเป็นแนวอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปทำผมแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ
I'm in the mood for dancing, romancing. Ooh, I'm giving it all tonight. I'm in the mood for chancing. I feel like dancing. Ooh, so come on and hold me tight. Dancing. I'm in the mood, babe. So let the music play. Ooh, I'm dancing. I'm in the
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุคของอิมจูกยองนั่นเองนะคะ ปีทั้งในการ์ตูนแล้วก็ในซีรีส์นะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการที่เราจะต้องแต่งหน้าอาจจะไม่เหมือนมากนะคะ ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะ แต่ลุคนี้ก็คือเป็นลุคที่สามารถแต่งได้ใน everyday นะคะ หรือในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองเนาะใครที่กำลังหัดแต่งหน้านะคะ ก็สามารถทำตามได้ในคลิปนี้เนาะง่าย ๆนะคะ เครื่องสำอางก็ไม่ต้องแพงมากนะ เอาที่มีในเซเว่นก็ได้ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะวาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้คือการ Make up ครั้งแรกของน้ำว้าเลยก็ว่าได้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำว้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ사랑해요.